ครับสวัสดีนะครับเป็นแฟนหมัดมวยนะครับ ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสมาออกทัศนวิจารณ์มวย ศึกมวยไทย7สีประจำวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนะครับ ธรรมดาช่อง7สีนี่จะต่อยวันอาทิตย์นะครับแต่อาทิตย์นี้มีการเลือกตั้งแล้วก็เลื่อนมาต่อยวันเสาร์ นะครับก็ประมาณสัก3 โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจำไว้นิดนึงนะครับ วันอาทิตย์นี้ไม่มีมวยนะครับก็มาต่อยวันเสาร์ที่ 23นะครับก็ก่อนจะออกทัศนวิจารณ์มวยก็ต้องฝากนะครับ ฝากในทีมงานของชาญราชเทวีนะครับเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะครับ อยากวัดอยากสู้อยากรู้ตัวเข้าทันทุกเหตุการณ์ ชาญราชเทวีก็ 0860160098 นะครับ1 เดือนก็ 1,500 บาทนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยากจะรู้ว่าใครเล่นอะไรในเวทีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องนำเรียนบอกกับแฟนๆหมัดมวยกันทุกวัน แล้วก็ฝากมวยหูนะครับรู้อนาคตของดวงแก้วนะครับเป็นน้องชายของผมนะครับดวงแก้วหิรันรัตน์ดวงแก้วยอดมวยเอกนะครับ080นะครับ282 2236 ตูจัดเต็มนะครับใจถึงใจนะครับ0990451011นะครับ แล้วก็ยังมีไลฟ์มวยไทยมิตรสัมพันธ์เพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับแล้วก็ยังมีมะม่วงหาวมะนาวโฮของพี่บุญโดงรังสีมันรัตน์นะครับก่อนจะออกทัศนวิจารณ์มวยเดี๋ยวผมนำเรียนบอกนะครับสูตรการสู้ เล่นแบบไหนให้ได้ตังค์นะครับ มวยในยุคปัจจุบันมันเป็นธุรกิจการพนัน เพราะฉะนั้นสังเกตตัวเข้าดีๆมีรางวัลสังเกตว่าช่องไหนใครเก่ง แล้วก็ตามใครดีนะครับตามแล้วราคาวิ่งเร็วหรือเปล่าเวลาราคาวิ่งก็แต่งก็บัง นะครับไม่โลภไม่ประมาทเพราะมวยในยุคปัจจุบันราคามันจะขึ้นลงเร็ว นะครับเล่นมวยในยุคปัจจุบันหูตาท่านต้องเร็วนะครับสังเกตกระแสหน้าเสือกระแสตัวสู้มวยราคาแข็ง3ยกสู้4ปล่อย5ดึง แล้วก็มวยพิเศษนี่ก็คือขาหลักๆขาใหญ่ๆเขารวมกัน อันนี้แหละคือมวยพิเศษนะครับแล้วก็มวยราคาแข็ง อันนี้สำคัญแล้วก็หมดยก4ราคาไหลไหลต่อเราก็ต่อไหลลองเราก็ลองไป นะครับเพราะน่าจะมีอะไรในกอไผ่นะครับนำเรียนบอกกับเป็นแฟนหมัดมวยทุกวัน นะครับอ่ะไปเลยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 23 นะครับของช่อง7สี ก็ผมเรียนบอกไปแล้วนะครับธรรมดาเขาแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 24 แต่เนื่องด้วยมีการเลือกตั้งก็เลื่อนมาวันที่ 23 มีนาคมนะครับ 2562 มวยไทย7สีดูเพื่อความบันเทิง คู่ที่1ในรายการเป็นขุนหลวงสอคงเดชนะครับ วันนี้ต่อยพิกัดเท่าไหร่112ส่วนคู่ชกก็เป็นเพชรจริงลูกบ้านใหม่ นะครับก็มาต่อย112เอามาดูฟอร์มหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ขุนหลวงก็มีแพ้โคโบต้านะครับวันนั้นก็ต่อยกันสนุกเลยเป็นมวยหลักเหลี่ยมตั้งโต้รอบวกรอสวนนะครับในเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะครับมีหลักเหลี่ยมอย่างเดียวมีตีนหน้ามีเตะราคาส่วนคู่ชกก็เป็นเพชรจริงลูกบ้านใหม่อันนี้ลุกรับได้ นะครับแต่พื้นเพนี่เป็นมวยเข่าทะลุดุดันนะครับแล้วก็สองหนหลังนี่มาแพ้ให้เพชรภูเงิน วันนั้นก็ต่อยมวยรอบไทยประกันครั้งที่17ก็ได้รองแชมป์ก็ได้เงินมาประมาณ 50,000 แล้วหลังจากนั้นมาก็มาแพ้ให้กับฟ้าลิขิต แต่เขาต่อยมาสองหนหลังนี่ผมถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับเพราะเนื่องด้วยสองหนหลังนี่ไม่ซ้อมอยู่กับคุณสมหมายสกุลเมตตา น่าจะมาซ้อมอยู่กับฉลามขาวหรือเปล่าเที่ยวนี้นะครับเพราะยังไงเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมสืบสอเจาะลึกให้อีกทีแต่ณเบื้องต้นนี่หนล่าสุด ที่มันมาแพ้ไอ้ฟ้าลิขิตดาบรันสารคามนี่ซ้อมอยู่กับคุณสมหมาย นะครับคุณหลวงเป็นมวยหลักเหลี่ยมนะครับพื้นเพเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองนครราชสีมาเก๋าเจ้าเล่ห์เนี่ยอยู่ที่โคราชนะครับ อยู่ที่ไอ้เจ้าคุณหลวงนะครับเป็นมวยโคราชมาด้วยกันแต่ส่วนเพชรจริงนี่ก็ต่อยมาไม่น้อยนะครับลูกบ้านใหม่ก็เป็นมวยนครราชสีมาเหมือนกันมวยคู่นี้เป็นมวยขวาต่อมวยขวาด้วยกันแล้วก็พื้นเพเป็นมวยเด็กนครราชสีมาด้วยกัน แต่รูปร่างความใหญ่โตนะครับสูงยาวใหญ่อยู่ที่เพชรจริงและประกอบกับคุณหลวงไม่ค่อยจอบต่อยชอบต่อยกับมวยประเภทลักษณะเดินขวางหน้าดันแทง และโดยเฉพาะไอ้เจ้าเพชรจริงเนี่ยมันมีลูกฮุกท้องนะครับฮุกท้องแล้วก็ขวางหน้าดันแทงส่วนคุณหลวงมีตั้งโต้รอบวกรอสวนมากกว่านี้ผมดูว่าเหนื่อยแล้วก็ต่อยช่อง7ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมชอบไปที่เพชรจริงนะครับลูกบ้านใหม่นะครับสองหนหลังถือว่าจะถึงว่าจะแพ้มาแต่ดูว่าน้องเขาทำหน้าที่ได้ดีและเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจค่อนข้างจะ 100% แต่ส่วนคุณหลวงนี่ตั้งโต้นะครับเสน่ห์มวยก็คงไม่น่าจะสวยเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับออกทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าไปที่เพชรจริงนะครับลูกบ้านใหม่ วันนี้น่าจะใช้ความใหญ่โตโมโหละและพื้นเพจริงๆเนี่ยจะเพชรจริงต่อยประมาณ113วันนี้ทำน้ำหนักลงมานิดนึงเพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวตอนเช้าต้องไปดูกันอีกทีนะครับ คู่ที่2ก็เป็นคูโบต้าลูกมะขามหวานนะครับขวาบุรีรัมย์ นะครับเป็นมวยทะลุดูดันส่วนฉลามขานายกเอท่าสารานะครับซ้ายนครศรี หลักเหลี่ยมจัดจ้านจี๊ดจ๊าดเจ้าเล่ห์ไอ้เจ้านี่ต่อยคล้ายๆกับเจ้าเพชรอูทองอขวัญเมืองเนื่องด้วยช่วงหลังมาซ้อมอยู่กับคุณสมหมายสกุลเมตตานานพอสมควร ส่วนคูโบต้าฝ่ายแดงนี่อยู่ในทีมงานของไอ้เจ้าเบี้ยลูกมะขามหวานมีพลกิจ น้ำปลาตาหอยมุก แล้วก็มีเพื่อนร่วมค่ายอย่างเพชรสวรรค์สร้างมัญจา นะครับร่วมด้วยช่วยกันไป คูโบต้านี่เป็นมวยบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยเปิดเกมมีหมัดนำมีศอกขวามีขวางหน้ามีดันแทง นะครับเป็นมวยบู๊ทะลุดุดันแต่ส่วนฉลามขาวนายกเอท่าตาเป็นมวยหลักเหลี่ยม รอบวชรอสวนไอ้นี่เป็นความหวังของคุณสมหมายสกุลเมตตานะ ซึ่งจะมาเอาไอ้แชมป์ ปูนเสือครั้งที่19นี่แหละแล้วก็เป็นมวยหลักเหลี่ยม นะครับผลล่าสุดนี่ก็ต่อยชนะน็อกนะครับไอ้สุภาพบุรุษบางกอกกระไหลยนต์วันนั้นต่อยไว้ดีเลย ส่วนคูโบต้าต่อยดีหรือเปล่าก็ดีในระดับหนึ่งแต่ความจัดจ้านจี๊ดจ๊าดน่าจะเสียเปรียบเพราะเนื่องด้วยคูโบต้าต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมไล่ฉลามขาวแล้วขวากับซ้าย นะครับขวากับซ้ายฉลามขาวนี่เตะซ้าย นะครับไอ้คูโบต้าเดินต่อยเดินเตะเดินอัดเข้าไป ถามว่าลักษณะอย่างนี้ต้านอยู่กับไม่อยู่นะครับผมอ่านว่าต้านอยู่ครับเพราะเนื่องด้วยตีนซ้ายนี่จัดจ้านและเกินแล้วโดยเฉพาะคำว่าศอกประชิดใช้ได้เลยนะครับและเป็นความหวังของกลุ่มพลังใหม่ใจเกินร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้บวกลบคูณหารผมชอบไปที่ ฉลามขาวนะครับเป็นการออกทัศนวิจารณ์เบื้องต้น นะครับวิเคราะห์ล่วงหน้าดีที่สุดคือน้ำหนักตัวตอนเช้าต้องเป็นองค์ประกอบที่ดีนะครับ คู่ที่3กิจเพชรรัตนพานุอยู่ในทีมงานของเสียแขก แม้ที่ผ่านมาเสียแขกโดนไป3คู่ คู่ที่4ก็มาได้จากดาวคู่เดียว นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเวลาเสียแขกเล่นมวยชนะก็หาว่ามีของกับกรรมการ เวลาแพ้มาก็ไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยมาก็น่าเห็นใจนะครับคนทำมวยด้วยจิตด้วยวิญญาณนะครับโดยส่วนตัวผมกับเสียแขกไม่รู้จักกัน นะครับแต่ชื่นชอบนะครับผลงานพิสูจน์ศรัทธากิจเพชรขวากระบี่ส่วนกาก้าแป๊ะมิมลีอยู่ในทีมงานของเกลือผู้จัดนะครับเป็นมวยขวาเป็นเด็กกัมพูชานะครับเป็นมวยบู๊สู้ลุกรับได้นะครับกิจเพชรลักษณะก็คล้ายๆกัน นะครับแต่อาวุธคมเร็วนี่มันจะอยู่ที่ไอ้เจ้ากิจเพชรส่วนกาก้าในช่วงหลังชนะไอ้เดเล็กมาก็ดูไอ้เดเล็กก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ชนะยอดภูหลวงสภาพร่างกายยอดภูหลวงไอ้กิจเพชรต้องดีกว่าแน่ และกิจเพชรเป็นมวยหลักเหลี่ยม นะครับตับตบแต่งดีนะครับแล้วโดยเฉพาะคำว่าซื้อโตมีต่อยท้องมีนาทีทองมีฮุกขวาส่วนกาก้าก็มีเตะขวาต่อยขวา นะครับปั้มรัดยัดตีแม่ผมดูไม่ถึงนะ กาก้าเนี่ยผมดูยังไงก็ไม่ถึงกิจเพชรนะครับเบื้องต้นนะครับผมชอบไปที่ขวากระบี่อย่างกิจเพชร วันนี้น่าจะใช้หลักเหลี่ยมเจ้าเล่ห์ที่ดีกว่านะครับ เอาชนะเจ้ากาวก้าเป็นไปแบบไม่ยากนะครับในมุมมองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเสือองค์ประกอบอีกสักนิดหนึ่งคู่ที่4เพชรสว่างสร้างมันจานะครับซ้ายนครราชสีมา วันนี้มาเจอกับคู่คกก็คือเพชรภูไทยพอศรีสุกาและศิษย์สารวัตรเสือ อันนี้ข้อมูลยังไม่ได้ค้นนะว่ามันเคยต่อยกันมาหรือเปล่านะแต่วันนี้มาปล่อยเวท122ตอนนี้ว่าเจ้าเพชรลูกมะขามหวานเนี่ยซ้ายโคราชเนี่ยมันหายไปพอสมควร นะครับตั้งแต่วันที่28กันยายนปี61ก็หายไปหลายเดือนเหมือนกันนะครับส่วนเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือช่วงหลังก็ไม่แพ้เลยและโดยเฉพาะหนล่าสุดชนะไอ้ก้องศักดิ์สอสัตตาไอ้ก้องศักดิ์ก็อยู่ในทีมงานของกลุ่มพลังใหม่ นะครับก็ถือว่าเป็นแนวหน้าอีกตัวหนึ่งไอ้เจ้าก้องศักดิ์นะไอ้ก้องศักดิ์นี่เป็นเด็กชัยภูมิ นะครับอ้าวเพชรภูไทยนะครับพื้นเพเป็นมวยขวาเป็นเด็กกทมนะครับวันนี้ซ้ายกับขวาเจอกันเก๋าเจ้าเล่ห์อยู่ที่ไอ้เจ้าเพชร นะครับบูทะลุดูดันนะครับเข่าขวางหน้าดันแทงสูงยาวใหญ่อยู่ที่เพชรภูไทย วันนี้ปล่อยเวทขึ้นไปนิดนึงไป122เพชรนี่ชื่อเก่าก็คือไกปืนศูนย์กีฬาบ้านโนนนะครับ นะครับพื้นเพเป็นเด็กนครราชสีมาจัดจ้านจี๊ดจ๊าดเจ้าเล่ห์แต่เนื่องด้วยน้องเขานานๆชกทีผมดูว่าร่างกายก็น่าจะมีปัญหาเท่าที่ควรนะครับส่วนเพชรวิวไทยมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดและเป็นมวยรูปร่างสูง นะครับแล้วก็โดยเฉพาะคำว่ากองเชียร์ของสารวัตรเสือนี่ประมาณ 60% ของความจุช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ นะครับแล้วก็ช่วงหลังก็สดจากไร่ต่างหากมาวันนี้ผมดูว่าไอ้รุ่นน้องตัวใหญ่แล้วก็ใจเกินร้อยประกอบกับเพชรนานๆชกทีเอ้า วันนี้ขอน้องไปทีแล้วกันนะครับเพชรภูไทยนะครับผมชอบไปที่เพชรภูไทยนะครับสูงด้วยยาวด้วยใหญ่ด้วยสดจากไร่และมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดผมออกไปที่เพชรภูไทยนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะครับ คู่แรกผมชอบไปที่เพชรจริงนะครับเพชรจริงลูกบ้านใหม่นี่ก็สูงยาวใหญ่ขวางหน้าดันแทงคูโบต้าครับคูโบต้านะครับกับฉลามขาวผมชอบไปที่ฉลามขาวหลักเหลี่ยมเจ้าเล่ห์ความเป็นมวยดีกว่านะครับกิจเพชรนะครับหนักแรงจัดจ้านจี๊ดจ๊าดนะครับเพชรสว่างซ่านมันจาวันนี้น่าจะเป็นทางผ่านให้กับเพชรภูไทยพอศรีสุการนะครับ นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับในทีมงานของชาลาเทวีและโดยเฉพาะลายเสียงนะครับลายเสียงขวัญใจคนจนก็ติดต่อมาที่สายตรงก็ 0860160098 นะครับ แล้วก็สายตรงนะครับเดือนละ 1,500 บาทในทีมงานของชาลาเทวีก็ลองมาปรึกษาหารือนะครับเล่นแบบไหนให้ได้ตังค์นะครับ 0860160098 นะครับวันนี้จากลาไปเลยครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ